วันนี้นะคะ จัดต้มยำปลาไทยเขาชื่อว่าปลาไทยนะ แต่เป็นปลาญี่ปุ่น ชื่อเขาชื่อไทยนะคะ ใส่เห็ดรวมนะคะ ต้มยำนะคะ แซ่บๆนะคะ ทานเลยค่ะ นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ แซ่บๆแซ่บๆค่ะ ถึงเวลาขอดื่มน้ำก่อนนะคะ กินเลยค่ะรออะไรข้าวสวยร้อนๆนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ แซ่บ แซ่บแซ่บ แค่นี้ก็อร่อยได้ทุกคนจ้ะ แค่นี้ก็อิ่มได้ หอมเครื่องเทศผักต้ม ที่ฝรั่งต้นหอมอะคะ ถ้ามัวแต่งตัวอยู่ไม่ได้ถ่ายพอดีมีลูกค้าเข้าไม่ได้ถ่ายคลิปค่ะ เลยจัดเลยค่ะ อร่อย ยายโขลกพริกกะเหรี่ยงกับพริกแดงใส่ลงไปด้วยนะคะ เพื่อความหอมนะคะ โขลกพอหยาบๆโขลกเพราะว่าแตกนะคะ ง่ายๆ แต่ละวันก็ยายก็ทำอาหารอย่างเดียวนะคะ ทานกันทั้งวันนะคะ ประหยัดนะคะ เราคือว่าไม่มีเวลามาทำค่ะ ทำครั้งเดียวตอนเช้าเยอะๆเลย พอเราทานข้าวเที่ยงกับข้าวเย็นสองเวลาค่ะ
อาหารไทย
เป็นอาหารไทย เพราะกว่าจะได้วัตถุดิบมามันก็ ยากหน่อยนะคะทุกคน ตะไคร้อย่างเงี้ยกว่าจะได้มาสดๆนะคะ1 ปีก็ซื้อมาตุนไว้ ใส่ฟรีซไว้นะคะ แล้วก็มาทำอย่างเงี้ย ตะไคร้ข่าอะไรนะคะ พอดีมีผักชีฝรั่งที่เหลือวันนั้นนะ มันก็ใส่ต้มไปเลยหอมหอมผักชีฝรั่งนะคะ โดนพริกกะเหรี่ยงพริกโดด ที่ยายทุบๆ บุบๆ เข้าไปอร่อยหอม คนไทยเนาะ
ความสุขของคนไทยในต่างแดน
เมื่อได้กินอาหารไทยนั่นก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่ง คือมันดีอย่างหนึ่งที่ว่า เราอยากกินอะไรเราก็ทำกินนะคะ อาหารไทย เพราะถ้าอยู่ในครอบครัวญี่ปุ่นแล้ว ยากนะคะ เพราะว่าอาหารเขากับอาหารเรามันไม่เหมือนกัน กลิ่นอะไรอย่างเงี้ย เราก็เกรงใจเขาบ้าง แล้วก็เราก็ทำไม่สะดวกนะคะ นี่มัน <coughs> มาแยกอยู่ต่างหาก พอดีข้าวสวยไทยนะคะ เข้ากันเลยกับต้มยำนะ อร่อย อาหารไทยข้าวไทยค่ะ ช่วงนี้ข้าวญี่ปุ่นแพงนะคะ เพราะว่าหลายๆ อย่างเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ นี่เป็นความสุขของคนไทยในต่างแดนที่ได้ทำอาหารไทยนะคะ แล้วก็ได้กินกับครอบครัว แล้วก็แบบยายก็จะทำอย่างเดียวเนี่ยนะเลย แต่ก็อร่อยนะคะ แล้วก็อีก นอกจากความอร่อยแล้วความอบอุ่นแล้วก็ความรัก แล้วก็แบบว่าอบอุ่นนะคะ ได้กินกับครอบครัวนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายจ้า